ทองหนึ่งบาทค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน่อยมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ ประทับตาจะอยู่ด้านบนนะคะ ทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ หนึ่งบาท สวยงามค่ะ ตุ้งติ้ง ถุงเงินถุงทอง สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะคะ โอเค เดี๋ยวหน่อยจะชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ หนึ่งบาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย